บ่ลูกนะ มากินข้าวป้าลูกวะ
สวัสดีป้าดุงเด้อ
สบายดีมาเด้อกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
เอามันตรงกับกล่องนะ
ได้ดอกงานก็ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีว่าสุขุสุขคนที่เก่าเกลือเมื่อเช้านี้บ่
กินแล้ว ไม่จ่าย
กินข้าวเด้อเนาะ
เอาลงไปก่อนเดี๋ยวจะกินเอาม่วงไว้ดิไว้ก่อน
ข้าวแกงหน่อไม้ไม่อ้วน
เอากิน
น้องบิว มาเลยแม่ แม่มันต้น
อันนี้ปลากระป๋อง โอ้ยสบายอยู่ข้าง อ้าว มาคุยถูกมันเลยดิ
โอ้ยถูกมัน
ข้าวแล้วก็ข้าวไปตู้ก็เป็นแบบนี้เนาะ
แม่อันนี้
คือของเขานอนดิ
แม่
พี่น้องว่าอย่างว่าอัน
เป็นห้องไว้งาน
ตรงห้ามบ่
บ่แม่นนะ
ข้าวอันนั้นเพิ่นเอามาหมู่เด้
โอ้
เราเอาไปขายแบบนี้
แล้วไว้กิน
มามา
แม่ มาเบิ่งดู
ซิมปลากระป๋องกันปลากระป๋องอันนี้ข่อยกินว่านนี่ข่อยก็กินได้
กินเบิดเด้อบัดนี้นางเที่ยวเห็นอยู่บ่
ทำไมเบิร์ดก็ไม่ได้ใช้ถุงยาง
ไปกินบ่
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
เอาบ่
เออ เห็นไหมเจ๊อ้วนบ่
แม่น
พอเข่าแต่เพื่อนเดี๋ยวนี้ชอบอ่ะ
ว่าเจ้าช็อตเฮาจนใหม่
วิวช็อตวิวก็มาขึ้น
พากันใหม่เพ่าใหม่
เป็นช็อตทั้งนี้ไหม้เลย
นี่
ตั้งแต่เดือนนี้ห่อเข่าไปแต่เพื่อนกูมือเพิ่งร่วมเพื่อนมาคามเอามาคามไปแต่เพื่อนดิ
บายค่ะบ่
เราเอาที่เขาดีกว่า น่ะตั้งไว้นี้
โอ้คือเนาะ
แม่
เอาเย็นเนี่ย
เนาะ
เอาเย็นเนี่ยบ่
ข้าวเย็นทั้งข้าวนั่นนะมาใหม่เดี๋ยวจะไม่ยังเห็นให้ประตูแล้วประตูยังกิน หัวสิ้นหมูได้ให้เรากิน
ตู้จะไปตลาดป่ะ
เอาไปบุญมาแล้ว
น้องข้าวต้ม
แม่ไปทั้งบุญทั้งรองนะเราน่ะ
ลง
เราเงินจะกลม
บ่
แม่
พอน้ำพิงไปแล้ว แล้วขึ้นมามันจะเอารถไปแก้อัน
มันไม่
แก้เคยไปรถเลยว่าไป
เงินดอลลาร์นี่ละไปรองนะใกล้กันเลย
ไปสวนน้ำไปช่วยนี่ก็นี่นะ
เงินบุญบ่
บุญนะ
เขียน
มื้อนี้ห่อข้าวต้ม
บืนไปได้มันคนหลาย
นี่แล้วพอบุญเตรียมคนกินเนาะ
มันต้องไปมันนี่
หลายครับคน
โอ้ไปทองลายเด้เหงาเหงาใหญ่เลย
หลายเหลี่ยมกุ้งไก่อะ
อ๋อ
เต็มอยู่
มันจะมาช่วยเรียกดิ
แม่ลูกมาเลย
ว่า
มานะแม่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เราอะเฮาฮ้อนนะเราอะ ใส่เสื้อให้เราเนาะ
เอาเนาะเอาพอ
ได้อาบน้ำเพิ่นฝนตกน้ำตอนฝนตกได้อาบน้ำนะ
คือจะไปแล้วง่ายเรา
แม่นเพิ่นปรับอันนั้นแหละเพิ่นเฮ็ดหน้าจอว่าไอ้นั่นแหละหน้าจอเพิ่นไป
เด้อลุง
เริ่มมาเด้อ
บอกเขา
นี่แต่ของเรากินไม่ได้
ลุงพิงเหรอก็ห้องลุงสีเลยเห็นว่าห้องลุงพิงว่าห้องแกป้าพิงอยู่ห้องอยู่
อืม
กินยังกันนี่ กินแกงหน่อไม้
จังแม่ไปก็แกงมานี่บ่
เดี๋ยวว่าสบายดีป้าลุงนะแม่ลูกนี่ว่าป้าลุงป้าลุงเห็นอยู่ว่าหมูหน่อย
จะป้าลุงเห็นลุงผิงอยู่บ่
ใช่ นึกสวยดี
ได้ยินเสียง
นั่นอยู่บ่
เห็นอยู่ว่าลุงลุง
โอ้ยสัตว์แจว
เนาะ
สัตว์แจวเลย แจ้งเลยน่ะ
แข่งเลย
แกงขวกเลยดิ
เออ
แต่มันไม่แซ่บ
ที่ได้เขาเนาะ
แซ่บเขา
เมื่อเก่ามันแข็งบ่
บอกว่าให้เราไปสีมาเย็ด
ข้าวสไตล์คือข้าว
ข้าวเก่า
ข้าวเก่าแต่แม่เราเอามากินนะ
แบบข้าวเก่าห่อๆอันไปมื้อหน้าใส่ถุงยางไปฮะอ้าวปั้นกันตก
คือมันใหม่นะลองเลย
สั่งมาใหม่บ่
ดูปลังกับลุงมาหาไป
ซื้อมานั่ง
ว่านี่ดิ
กับช่างนี่อันนี้นะตำรวจคอ
นี่ตัวไหนโอ้
ตำรวจคอโต้ไปนะ
ตัวเคยขอบ่
อ่ะ
เคยขอ
เอามันคออยู่ห้างนี่แล้ว
โอ้
มาดิแล้วซื้อยาสูบในห้างเลย
อันอยู่บางในก่อนนะยันบันอันของการมันพินใต้ยังบ่เคยแวะได้เทื่อตรงข้ามลงทบบ่
แม่
อืม
เออพูดเลยว่าเออ
ชุกชลาน่ะข้างอันข้างนั้นก็ชุกชลาเลยเอาไปมอบท่ากินได้
นะเขาบอกคือว่าแบบบ่อยทำไปชื่อได้ป่ะได้ครับ
เออชื่อลงแพงติ๋วเนาะอะไรนะโต๊ะชุดหนึ่งอะ
อันนี้65,000โต๊ะหนึ่ง65
อันหนึงน่ะ
อัน
แม่นอยู่ได้แพงอยู่ได้
8 อันบ่
10
10 อัน
ก็650,000
จะมีพันหนึ่งเนาะโต๊ะเก้าอี้อันโต๊ะนี่เลยค่ะโต๊ะวาง
เฉพาะเก้าอี้
เท่าไหร่
ถ้าเป็นชุดมันก็
ลืมเลย
เป็นชุดมันก็จี
ประมาณนี้แหละ
เนาะ
ว่าร่วมกันได้มื้อนั้นกัน
พันปลาย2,000นี่เจ้าบ่
ใช่
เบิดชุดน่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันดีนะว่าเนาะ
ประมาณ พัน
ตัวนาขามนะ
ตัวนั้นแต่มันฮุบ
เปลือกมัน
กินนะ
กิน
กินได้
แกงบ่แกง
แข็งมาแซ่บเสียดิ
เมื่อแกงกินนี่แล้ว
ตึ๊บลงน่ะ
ลุงพิงอยู่ในตู้
เมื่อไปเลยเหิงทั่วกินว่าเขาอะ
บ่แม่นห้าง
เอามือหอดกับแกงแล้วเนาะ
บ่แม่น
ทำไมต้มไว้ใช่ไหม
สดบ่
โอ้อัน
อืม
มาจ้ะ
ที่ตลาด
ขี้ต้ม
เพื่อ
มันอยู่ดีบ่ได้ปรุงบ่เนาะ
นุ่มบิวเจ้าบ่
มาปลูกไว้ของรดน้ำ
นุ่มบิวเฮียเจ้าบ่
น้ำ
แม่นบ่
มันก็ออก
แม่น
เมื่อนั้นไปหาอยู่สวรรค์ก็บ่มีของไม่แบบ
แม่นเบิ่นน่ะ
อยากได้จากเนาะเอามาปลูก
นอกจากห้าไปกดน้ำหน้ามาสั้นเนาะ
ไม่ยังง่องนะกดเอาเลยนะน่ะ
ขุดอันนั้น
ติดง่ายอยู่
ต้องขุดยามฝน
ยามนี้มันกินแข็งดี
ซ้ำจะบ่ซ้ำใส่กระถาง
ยามนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮาเอามาแช่น้ำก่อน
ยามนี้กินแข็งนี่
ยามนี้ก็ได้อยู่ มันก็ได้ว่ามันอันนั้นมันแน่ เมื่อปลูกแล้ว
เอามา เฮาขุดมาแล้วบ่ปลูกเลยเด้ แช่ไว้น้ำก่อน
แต่เวลาปลูกก็อย่าให้มันขาดน้ำเด้
ให้อันนั้นบ่ ให้
รดตลอดเด้
ใบมันสิเขียว มันแตกฮากใหม่ๆ เลยจัง
คือเปิดประตูทาง
งัวเขา
งัว
งัวลักเข้าเลย ง่วงกันเบิด
สีเดียวกันนั่นแล้ว
สียังบิวยังตามมาดอก
เอาอยากได้สีนี้เพิ่น สีเดียวกันแล้ว อันนี้ก็อันนี้บ่แม่นเดียวกันบ่
บิว ป้าน่ะอยากได้สีนี้
สองอันบ่คือสามอันนะถึงว่า
เออ นะ แม่น อันเดียวกันนี่ อันเดียวกัน นั่นน่ะ
ครั้งแรกเลยนี่ กินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนี่
เอาบ่
เพราะว่าฝนสิตก
มานั่งไป นั่งกันไป
หัดเอาแน่ หัดเอาแน่
เอ้ย นั่งอยู่
บ่เคยนะ
อันนี้ก็จัก อันนี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่
ฝึกแค่แล้วเนาะ
มีอ่ะ 18 โตแล้วเนาะ
18 บ่ โอ้ 18 64
แต่เก่าก็บ่ได้เคย บ่เคยใช้ดอก เพราะว่าบ่มี
เกือบ 100 เลยเด้
เออ 64 70 70 80 แล้ว 80 ปลายแล้ว 82 แล้ว
พักได้เก้าอี้ไง
เออ มาเห็นมักน้อยนะ
เออ คักอยู่
ก็นั่งเนาะ นั่งอยู่
ตะกี้
นั่งแล้วนั่ง
เจ็บแอว
เห็นแต่เฮือนน้องยีดีเนาะ สีนะ
อยากได้สีนี้เพิ่นว่า โอ้ย
ไปจ่อยก็ซื้อเนาะ
อยากได้สีนี้
เฮือนดีๆ เลย
เออ คือกันบ่ คือกันกับเฮือนยูรีบ่
ตัวเท่าไหร่นั่นน่ะ
300 ปลาย ลืมมาซื้อของ
ขนาดเฉพาะ ขนาดตัวนั้นเลยนะ เนาะ ก็ยังมันนั่นเนาะ
มันมีตัวทั้งนั้นได้เนี่ย มันมีตัวแสนปลายไง ตัวแบบเหลื่อมๆ เลย มันแบบนั้นเด้ นี่
เออ
สีเหลื่อม
ๆ อันนี้มันตัวแบบยางอ่อนนั่นเนาะ
เอาเงินจ่ายน้องบิวอะ
อันนี้นี่ปะ
เอาเงินค่าน้ำนี่นะ ค่าเช่า เอ้ย แต่เงินดอนบัตรแม่ดินกุ้งไก่
เออ เงินดอกเงินดอน
มันคืออะไรฮะ
เออ
เอ้า บ่ได้ให้หลายแล้ว ให้ทอนเนาะ
ไม่ค่ากับมันทอนเลย
ให้หลายก็ให้ทอนแน่เนาะ มันแม่นว่า
บ่มีทอน
ใบน้อย บ่มีบ่ กระจกใบน้อยมากิน
บ่พอนี่น่ะตอนนี้ แต่ว่าจะเอาแบบนี้บ่ แบบนี้ก็เอามาแต่บ่ต้องทอนตอนนี้
เอาอันนั้นนำเด้อ อันนั้นหนึ่งแบบเย็นๆ นำมันหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเอา
ได้ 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 ได้บวก
บวกเลย
นำได้เย็น
รีบจับใบใหญ่เลยมันนะ
อากาศร้อนนี่ต้องเย็นๆ
เด้อเนาะปลาดุก
เอาใบใหญ่ก่อน
อากาศมันร้อน
กินหมูนี่บ่มักใส่มีดนะ ใส่บ่วง
ใส่บ่วง
บ่วงตักเลยเต้ มันจะได้จิตใจอัน
อยู่เพื่อนใช่ป่ะ
เอ้า เฮ้ย ไปซี่บ่อันนี้ โอ้
ผ่าแล้วก็เอาบ่วงตัก
กระช่างมาให้นอนกินนมแบบนี้บ่นี่ บ่
เอาพอเราซื้อมาบ่
เอาอันเพิ่นเอาตีนขึ้นไปพุ่น
ให้น้องพิงบ่หนึ่งนะ
แม่งนั่งบ่ลูก
เพราะอันสองอันนี้ เอ้ย น้องบิวอันนี้ แล้วก็น้องพิงอันนี้ แม่นบ่ เอ้า สองอันเลยเด้
ให้บ่มีอ้วนหนึ่งเอา
มันมีสอง
ปันกันแล้วเพื่อจะเฮียนกี่ที
มันมีสองอันกะ
เมื่อวานนี่เราให้
พิงนี่กะ
ให้เราอันสบายไปดินน้ำตอนค่ำละดินแล้วได้ขึ้นรถน้ำรถตู้เราอะ แม่ช่วยขึ้นรถ
ตัวนะ
บัดไม่ได้ไม่ให้เราขึ้นรถแม่นี่
เออตัวนะ
อย่ามาเปื่อยแล้วบ้าน
เดี๋ยวบ่ได้เพิ่นบ่ได้เล่นนำกันหลายมื้อแล้ว
เด้อ
เอาเด้อเดี๋ยวจะลงไปสัมภาษณ์เด้อ
เป็นได้ดี
ขับอยู่ได้บ่
บาดเธอมาปอบเขา
ปอบเขา
เช้านี่เห็นทางอันยังเจ้าบ่าว
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนาะ
โอ้เบาอีกว่าเนาะ
เอาเนาะ
กูบ่เคยเห็นจักเทื่อเบิ่งจนเบิด
เบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งแล้วก็หัวแน่แล้วก็มะนาวแตกกันแน่
อันนี้นี่
แม่หัวเองหัวเอ้ยตาอย่าละอย่าแลดิ้นยังจะได้ดิ้นสลายกว่าเหรอเนี่ย
เราว่าเรามาสอนใช่ไหม
อันตอนใครน้องสาธิตก็แต่เบิ่งคลิปนั้นบ่ไปเล่นคำญาตินอนน้ำแม่เลยมื้อนั้น
เช้านี่ก็มาแลกเงินไปอันบูซ่าเอานั่นอยู่
ก็นั่นบ่นี่แบบแล้วไปออกไปใช่มันน่ะ
อ๋อเนาะ
อยู่นั่นนะเออคือว่าตอนนั้นไปนะคือว่าแล่นออกแล้วคือว่าแล่นมา
เดินมาแต่มันบอกเลย
สองรอบเนาะ
นี่
เห็นว่าตอนไปจอดรถอยู่นั่นเลยคือว่าแล่นออกมา
แล่นออกแล้วเข้าอีก
มาสิลงไปเอาช็อตน้ำเหล้าญาติแน่
บอกเพิ่นอยู่แม่
แม่อยู่ในรถค่ะแม่เฮ้ยอย่าลงนี่
ขนาดที่เปิดประตูยังไม่เปิด
ลงไปหมอดิ
แม่แหละ
ถามว่าลั่นดิ
เพราะที่เฮาว่าเขาไปยังหั่นเด้เนาะที่เฮา
ถามว่าลั่น
สิเปิดประตูช่องเบิ่งละเพิ่นแน่ยังบ่ให้เปิด
เพราะว่าเห็นกายบุดๆไปแบบขับไวหั้นนะก็เลยสงสัยเอ้า
เปิดประตูยังเปิดแว่นยังบ่ให้เปิด
เราบ่ให้เปิด
ทุ่มมาก็แล้ว
แม่ลงท้ายก็เลยว่ะเฮ้ยเราอ่ะอย่าลงนี่เหรอวะมันจะลงไปเอาแล้วมันมาเตียงถ้าเปิดแว่นให้เปิดเปิดเหรอ
เราใส่นั่นครับเนาะหาภาพ
เอาตัวนั้น
กินเนี่ยเป็นไง
อันตัวบอตัววาน
เป็นไงได้มังโมเลย
เอาปากใจค่ะ
จะคุ้มเอาแล้วกับปตาแล้วจะว่าเฮงกับย่าน
เออ
นั่นนั่นนั่นเหรอ
มีแต่อ้อยได้เหรอ
หน่อยเอา
เยอะเนาะ
เอาแห้งมาได้แล้ว
ถ้า
กัดได้เลย
ใช่บ่ให้เขียนใช่ได้อยู่นะ
ถ้ามันคงกันแล้วดิ
เดียวเลยทายยางทายยางเลย
เจ้าบ่อะไรกวยกันนะ
เออแล้วบัตร
จะโทรมาอีกบ่
นั่นเลย
เราได้
ซ่านอันตอนนั้นนั่นเนาะ
เรียกว่าตอนนั้นตอนเมื่อกี้ว่าจะถ่ายพอนั่นถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวเราสบายดีหัวที่ตายว่าตอนนี้ลงรถว่าจะถ่ายเนาะ
ป้าไปเรียกกันเด้อบัดนี้เด้อ
หัวที่ตาย
ใจเด้อ ขอบใจเด้อแม่อ้วนเด้อเดี๋ยวทำไมไม่ชูกิน
มาทันพอดีเลย
มาทันพอดีกำลังสิไป
แซ่บแซ่บ
มาเถอะเอ้าไปแล้วเหรอ
เขียนไว้สดนั่นบ่เขียนไว้สดบ่
แม่นตักให้ป้าจอยเฉยนึงก็เลยมา แท้เราว่าบ่มากินบ่น่ะ บ่ว่า ຊຸເຈົ້າກິນເຂົ້າປະຂ້ອຍ.
ແກງນັ້ນຄືກິນຢູ່ໄທນີ້ໃຊ່ເນາະ.
ນີ້ໆໆ
ແກງເຫັດ ເຄື່ອງນີ້ເນາະ.
ແກງເຫັດນ້ຳຍານາງນະ.
ເອີ ເຄື່ອງຫຼາຍ.
ແຊບຄືກັນ.
ລຸງກັບປ້າໄປປ້າເດີບັດນີ້ເດີ.
ຮະ?
ໂດຍກ່ອນລູກ.
ໂດຍ.
ເອົາແພງ ແພງ ແພງ.
ເອົາເອງແທ້.
ດຽວພາລົງປະຕູໃຫຍ່ນະ ແລ້ວກັບມານີ້
ເຈົ້າລະ ເຈົ້າດີໄດ້ນີ້
ກັນເມື່ອອ່ອຍທຳເດັກນ້ອຍ.
ຊິໄດ້ແລ່ນລົງໄປເອົາລາວຢູ່ຈ້ະ.
ປະຕູອະ.
ຖາມເບິ່ງລາວເດີ ນັ້ນຂະໜາດ
ເວລາເຮົາເວົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ຍິນ ແຕ່ເວລາເວົ້ານຳເຮົານີ້
ໄດ້ຍິນເບິດເລີຍ.
ສຽງດັງທົ່ວທີ່ເພິ່ນຫ້ອງວ່າ ໝູ່ນັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ນອກ ຍ່າງລົງມາກິນເຂົ້ານຳໝູ່. ໂອ້ ລາວວ່າຢາກຈ້ຳປາແດກລາວວ່າ ບອກຢາກກິນ ຢາກກິນ ຢາກເມືອໄດ້ສູ ຢູ່ຫຍັງນີ້ລາວວ່າ ກູບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເນາະລາວວ່າ ເອົາ ກູມາຫຍັງນີ້ລາວວ່າ.
ຄົນຫຳແຮງເນາະລາວວ່າ ບໍ່ໄດ້ເປັນພະຍາດພະຍາຫຍັງ ມັນເປັນມາດຽວລາວວ່າ.
ມື້ນັ້ນນະ ເປັນມາດຽວ. ເອົາ ດຽວໂທຖາມນ້າບ່າວກ່ອນ ດຽວເຮົາເມື່ອໃດດຽວໂທຫາ ປ້າໄປກ່ອນນະລູກເດີ.
ໂດຍຄ່ະ.
ບາຍ.
ແມ່ບໍ່ໄປບໍ່?
ແມ່ນັ້ນຄານ້ອງພິງ ພໍ່ຄາໄປເຮັດທາງ.
ຮອດຄຸ້ມແລ້ວບໍ່?
ຮະ?
ຮອດຄຸ້ມແລ້ວ.
ເອີ ໜ່ວຍ ໂອ້ ຮອດເມື່ອວານນີ້ໜ່ວຍນະ ແຕ່ວ່າພໍ່ເພິ່ນວ່າຄາວຽກ ເພິ່ນວ່າຖ້າຄາວຽກກໍເປັນມື້ໃໝ່ມາກໍໄດ້ ເພິ່ນວ່າຖ້າບໍ່ມານັ້ນກໍເຮືອນໜຶ່ງ 200,000.
ໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເອົານະ.
ແມ່ນ.
ໄປກ່ອນເດີ ປ້າລຸງເດີ. ໂດຍ ລາຫຼາຍເທື່ອ
ໄປຄ່ອຍມາ.
ໃຈຫຼາຍໆ ແມ່ອ້ວນເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ມີຄູ່ໄວໆເດີ.
ເນາະ.
ຄຳອວຍພອນດີ.
ກິນລາບຊີ້ນນະເຈ້.
ກິນລາບຊີ້ນເລີຍ.
ພໍລູກ ພໍລະ.
ແຖວນະ.
ພໍ ພໍ.
ຊອບກິນມາກຕອນນີ້.
ຄືເຈົ້າມານະ.
ເນື້ອກຳລັງເປັນໂລກ.
ບອກພີ່ບອກນ້ອງ.
ງົວໃນບ້ານ ແລ້ວວ່າມັນປ່ວຍຕ້ອງຫາຫົກໂຕເລີຍວ່າ ງົວໃນບ້ານ ເມຍລາວ.
ມັນຄ້າຍໆຄືຄົນໂຄວິດບາງຫັ້ນຕິດກັນ.
ຢູ່ດີໆ ເຫັນບໍ່ ມັນອັນນອນສັກຕາຍແລ້ວ.
ຕອນນັ້ນລູກກິນຫຼາຍ.
ອັນສຸດທ້າຍແລ້ວເດີ.
ພໍເລີຍ ສັນຍາກັນ ສັນຍາກັນ.
ສັນຍາ ອັນສຸດທ້າຍ.
ແລ້ວເປັນໄຂ້ແອະໆ ສັກຢານະ.
ສັກຢາຫາຍ ຄືວາດເດ້. ຍັງບໍ່ທັນ ຍັງໄອແຫຼະ.
ໄປບໍ່ສັກຢາ. ອໍ ເສືອ
ຫ້າມເດັກນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ
ຜູ້ໃຫຍ່ກິນ.
ກໍຫ້າມເດັກນ້ອຍກໍອັນ ຖ້າກິນໃຫ້ແມ່ຕູ້ເຫັນແລ້ວຫາຍຫວຍ. ຫ້າມເດັກນ້ອຍແຕ່ຊິວ່າມາກິນ.
ມື້ນັ້ນກໍວ່າລູກ ລູກກິນຫວານໂລດ ເຈົ້າຂອງກໍເປັນຫວັດຢູ່.
ກິນຫວານ ກິນຫຍັງ?
ກິນໄອຕິມ. ເອົາ ມື້ໄປສະຫວັນນະ ກິນຫວານນະ ຫວານ ຫວານຢູ່.
มามามา
เด้อมาเลย
กินข้าว
รับเลือดมาติ
มามาเลือดเลือดรอบเลือดเท่านั้น
ยอมเลยเนาะ เอายอมกันเลย
ยอมเนาะเนาะ เล่นตะตีตะตั้งเรากะ เล่น
มุ่งคนหามุ่งคนหามุ่งหาที่ตัวอะไรที่บอก
แบบนี้เขาก็ยอมบอก เออก็เปลี่ยนแบบใหม่ไงวะ
จะเอาแต่แบบเก่าแบบดิ
มันมีกี่ทันได้เหรอวะ
หมูกุ้งไก่กุ้งไก่เอ้กุ้งไก่นะมื้อนี้เนาะ
ตัวละหาอะไรที่บอกเนาะ
มันมีสีชันเด้ เนี่ยพี่น้องไอ้คนเป็นไรพี่ปอบกันไหม
มึงก็เห็นอยู่เพิ่นได้
ฮะ
มึงก็เห็นอยู่เพิ่นรับตาสั่ง
เออ
มึงก็เห็นอยู่เพิ่นว่ามึงหาบ่เอาเลือดให้กูกินเพิ่นว่ามึงบ่ลาบเลือดให้กูกินเพิ่นว่ามึงก็เห็นกูอยู่เพิ่นว่า
เจ้าน่ะเห็นดี
บ่แล้วบ่ได้เห็น
เบ้าอยู่ที่เนาะ
น้องเพื่อเขาเดียวเป็นเพื่อนเนาะ เราคิดว่าเขาเห็น
เพิ่นจะให้ อย่าให้ในดอกเพิ่นให้ตัวเลข กูจะให้เมฆเลขบ่เอาให้กูกิน
สั่งกูเบิดบ่ติ เออหา
แล้วหมดกันว่า บอกมันมากใกล้มะพร้าวแล้ว ทิปเงินก็ทิปมาเลยมาช่วยมามากูติดเนี่ย กับมือเลยนะมามาเฝ้าเฝ้าแบบกำลังเฝ้าเลย แล้วเขาก็บ่อยนั่นให้แบบใส่ถุงมาเมื่อเลยนะพี่เนาะ
ถามมึงจอดอยู่หน้าบ้านนี่เด้อ แล้ว มึงจอดอยู่หน้าบ้านเด้อ
ไปแซ่บแซ่บพี่น้องเลย มันจะกินไรกันนะบนเตียงกันเลย
ต้องง่วงกินแต่ละมื้อละมื้อ มื้อละสอง
เย้ก็ลูกนะ
เมื่อวานนี่ออกไปชื่อเนาะ
ไปยังทงม่วงบ่ เห็นบ่ยุ่งจุกทางเนาะคักเนาะ จุกซาพะ
แซ่บแซ่บ
ตอนเด็กๆเด้เนาะโล 40
เว่าก็ทายว่าท่าน ไปซื้อท่านนี่ สิมันลอยอยู่สวนนี่แหละ
เนี่ยเลยมันสุกจะสุกได้
จังหน่อยก็ปีหน้าก่อนพี่น้อง ก็ได้ขายเงินเยอะ
หมากไงยัง ไอ้บัว นี่อ้วนอ้วนว่ะหมากนี่มันก็เป็นจังซี่เพิ่นว่ะ
มันเปลี่ยนไม่นั่นจะคลิป10 20กกนี่ก็พอ
บัดปีที่อะไรของเฮาเป็นบัดทั่วที่มะม่วงนะถ้าเบิ่ง
อัน
บ่
ในนาเป็นบ่ปีนี่ในนาสักหลวง
คือบ่เป็น
มันสามฤดูเด้ มันก็เป็นตลอดเด้
เนาะ
อืม ຄົນອື່ນບໍ່ເປັນ ແຕ່ເຮົາເປັນຊີ້ນະ. ປະສົມປະສານພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢ່າລູກ.
ເພິ່ນພາໄປເບິ່ງມ່ວງຢູ່.
ໄປ
ໝົດ ໝົດ ໝົດ
ໄປສວນກັບແມ່ອ້ວນບໍ່ລູກ? ມາລະໝົດໜຶ່ງນີ້ເດ້.
ອັນ ໃຫ້ແມ່ອ້ວນບໍ່? ວ່າແມ່ອ້ວນກິນໄດ້ບໍ່ນີ້? ກິນໄດ້. ແມ່ອ້ວນປິດໄດ້ບໍ່? ປິດໄດ້.
ຄັນມັນໃຫຍ່ຈັກໜ້ອຍລະປິດເອົາໂລດ ບໍ່ຕ້ອງເອົາໄວ້.
ໃຫຍ່ໃດ ໜ່ວຍໜຶ່ງນະ ແມ່ອ້ວນ ສ່ຳໃຫຍ່ກວ່ານ້ອງວິວ ແມ່ອ້ວນ ອັນ
ແຕ່ຊົມຊົມໄດ້ນະ.
ເອົານ້ຳດອກໄມ້.
ມ່ວງກົ້ນງໍ
ມ່ວງນັ້ນ ມ່ວງຕຳໄດ້ນະ.
ມ່ວງຍຳເນາະ ຍຳຫຍັງນະ
ທີ່ວ່າຍຳມ່ວງນ້ຳດອກໄມ້ເດ້ ອັນສີທອງນະ.
ແມ່ນ.
ກອບໆເລີຍນະ.
ເພາະວ່າ
ແມ່ນ ແຕ່ກອບ
ເອົາໄວ້ເຫິງນະ.
ອຸ້ຍ ປະຕູລົມ.
ກົກມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ ແຕ່ມັນຊິຊຸດໂຊມໄດ໋ ມັນບໍ່ຄືກົກໃຫຍ່.
ເອົາໃໝ່ໄດ້ມາຄ້ຳໄວ້.
ແມ່ອ້ວນນະ ໝາກນີ້ມັນກໍໃຫຍ່ແລ້ວເພິ່ນວ່າ ມັນກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ເພິ່ນວ່າ. ຕົ້ນມັນນ້ອຍ ມັນເປັນຊ່ຳນີ້ກຳລັງພໍດີ. ອັນຖ້າເປັນຫຼາຍກວ່ານີ້ມັນກໍຊິຫັກເບິດລະ.
ມັນຮັບບໍ່ໄຫວເດ້ ມັນ
ເຫັນບໍ່ ນ້ຳຫົວ
ມັນເກີນກຳລັງ.
ແລ້ວມັນຊັບໂປ້ມືນະ ແຕ່ເປັນດອກເປັນນະ ແຕ່ບໍ່ຍັງບໍ່ເປັນໝາກ ມັນດົນນະ.
ມັນບໍ່ຈັບ.
ຂອງໄປຈ່ອຍມັນຕົ້ນໃຫຍ່ນີ້ແລ້ວ.
ເວົ້າງ່າຍ ມັນຍັງ ມັນດຶງດູດສານອາຫານມາລ້ຽງບໍ່ພຽງພໍ.
ໃຫຍ່ມາກະເດືອງນະ.
ຢູ່ໃຫ້ເປັນແບບນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ເຮົາເວລາຍາມແລ້ງນີ້
ຄັກເນາະ ນີ້ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນອັນນ່າ ຕົ້ນຫຍ້າ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນ ເຮົາຫົດນ້ຳຂຽວ ແຕ່ມັນດິນມັນຊຸ່ມເຫິງ.
ວ່າຖ້າເຮັດຄືລາວເຮັດນີ້ ງາມຢູ່ຕົ້ນໄມ້ ຄັກແລ້ວ.
ງານລະແປງເດ້.
ເສຍ ບໍ່ຕ້ອງເສຍໃຫ້ມັນຫຼອນກໍໄດ້.
ແບບລາວເຮັດໃຫ້ມັນອັນນັ້ນກ່ອນ ແລ້ວກໍໃສ່ໄວ້ປຸຍໃສ່ຫຍັງ ເອົາຫຍ້າປົກໄວ້ ບັດນີ້ ຄືບັດນີ້ຕົ້ນໄມ້ມັນກໍຮູ້ແລ້ວ ມັນກໍຂຽວຂຶ້ນໂລດ.
ຄືໃສ່ປຸຍແບບວ່າສານເຄມີຊິງາມເນາະ.
ບໍ່
ຖ້າແບບຄືພື້ນຄື
ນີ້ກໍງາມ. ມັນຕົກກົກນ້ອຍເຮັດຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ນັ້ນຫຼາຍມັນກໍຕາຍ ມັນກໍເຄັມ. ແຕ່ອັນນີ້ກໍເຫັນຊິໃຊ້ຫຍັງ ຖ້າຫົດນ້ຳມັນຍັງໃບ ບາງຫັ້ນເດ້ ລອງກະແຊກຢູ່ ເບົາຢູ່ ຫົດນ້ຳບໍ່ພຽງພໍມັນ.
ເອົາຕົ້ນສົນນະມາປູກໃນຕູ້ລະມັກ.
ຕົ້ນຫຍັງ?
ເອີຍ ຕົ້ນຄຣິສມາດນະ. ຕົ້ນຄຣິສມາດ ເອົາ ຕົ້ນຄຣິສມາດ.
ຄືປ້ຳ ປຕທ ບໍ່?
ເອົາ ຄືວັດອັນມະຫາໂຊກນະ. ທີ່ແມ່ຕູ້ລາວວ່າ ກູມັກຕົ້ນອັນນີ້
ວ່າມັນນະ. ເຂົາກໍມັກກັນ.
ຕົ້ນໄມ້ນ້ອຍ.
ຖ່າຍຮູບໄວ້ຢູ່.
ຕົ້ນຄຣິສມາດ ມີຢູ່ ຢູ່ສວນນະ. ເພິ່ນຢູ່ມາ.
เฮ้ยลงทางหัวเร็ว
เลยมันขึ้นแล้วนึงนะตัดออกบัด เห็นมันตึงแล้วก็ต้องห่มนอนเว้นอยู่พื้นบัด
แขนอู
รถผ่านมาขี้ฝุ่นกุ๊บใช่
ให้แม่หัวแรงเนาะ
บ่ตอนเฮานอนเนี่ยเฮาบ่รู้สึกได้
เออ
ผู้ใดไปเบิ่งเสื้อผ้าผู้นั้น
บ่ เพื่อ
โอ้
แบบยังอะนะ
ก็นี่
เก่งแฮะ
อ่านกอไก่มึงดูฮะ ABC บ่น่ะ
หึ
ติต้า ติต้าน้องอยู่ดีจ้ะ
ดีแล้วเพื่อนั่น ปีหน้าฮอดอยู่บ่พี้เนาะ ทางคอนกรีตเฮา
ฮะ อ๋อ ทางคอนกรีตนะ
สิได้อันทางงามแล้วเนาะ บ้านโคก แดนสะดวกสบาย
นั่นอยู่ ปูนลงไปนั่นนี่อยู่
นั่นเด้ สั่งนำลาวโลด มันจะได้ เราสั่งอยู่โรงงาน
สั่งนำลาวนะ
ให้พ่อน้ำหน่อย
เอาซื้ออันนี้นะขนาด เพราะว่าเขาเอาแต่ปูนแดงนะ
สั่งนำไผ
สั่งนำชาวบ้านนะ
มาพี้ลูก
ตอนนี้บ้าน
ตื่นมาเพิ่นหาพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นนะ เอาเต้นนำหน่อย เต้นนำ เต้นนำเลย เต้นจีจีนี่
แบบล็อกเด้อ ต้องล็อก
เด้อ คือน้อง
เฮ้ยน่ะ เฮ้ย
มือ มือสิเด้อ มือตรึ้งตรึ้งสิเด้อ เอ้า
ไว้เก่งๆ พ่อจะพาไปประกวด
ไปบ่ ไปบ่ ไปประกวด
ไปบ่
ระวัง ระวังพ่อเตียงกับพ่อตู้ไปให้ไผไปส่งไปโรงเรียนน่ะ ฮะ ให้ไผ
ให้แม่ไว
ให้บ่ ก็สิบ่ให้บ่ จังซี่แม่
เจ้าบ่ต้องให้แม่ตู้เจ้าไปเด้อ แม่ตู้จะเอากลับคืนมาอีก ยังล่ะลี่ให้น่ะ ให้ FC เบิ่งนำแน่
ไอ้ปลาดุกมันแน่ แขวละงามแท้
ลี่ยัง
เห็นมันขี้ได้บ่น่ะดอก
เห็นก็แม่อ้วน เช้านี้ก็ลืมไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
แม่นว่าลืมนะ ไอ้นี่จักลงรถ
งัวกะจักมากินไปจังเนาะ
จอดรถจังซี่ละ อาทิตย์รถยังนำเครือจะเฮ็ดมันกันเมื่อ
โอเคเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อ้วนต่อด้วยส้มบักม่วงเนาะ แซ่บหลายเด้อ แกงหน่อไม้แม่อ้วนมานี่ บักโมกะแดงจ้อยห้วยอยู่เนาะ บิวตี้กะม่วนเสย ม่วนบ่ลูก ม่วนต่อยติตาแล้ว อยู่สองคนกับแม่ตอนเช้า แม่อ้วนหากะมา ม่วนบ่
ม่วนมาสองรอบแล้ว
กินหมากม่วง โดย
รอบเช้า
หมากม่วงแดง โดย โอเค ถ้าน้องไปพี่น้องไปหาเห็ดกบไปกินให้ทางแม่ตู้ สองแม่ตู้นั่นก่อน เพิ่นมาใส่ขี้ฝุ่นต้นไม้ยังสวนพุ้น หานึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นกินก่อนเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณขอบคุณ FC วัดจุขุทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม ที่บ่ข้ามโฆษณา บิวดี้ สบายดีเด้อบิวดี้
สบายดี
บิว
สบายดีนะ ลุกขึ้นมาคนเก่ง เอา สบายดีป้าลุง
บ๊ายบาย
มะเขือป่ะเนี่ย
มะเขือบ่
มะเขือ